เป็นเสียงที่เป็นสิริมงคลกับบ้านกับจองกับหอกับเพื่อนกับวัดกับวา กับบ้านเมือง เสียงก้องเสียงกองเกิดขึ้นแสดงว่าจะมีการกินมีการตานเกิดขึ้นแล้ว กับบ้านกับวัดกับวา เสียงมองต่ำเข้าแสดงว่าเข้ายังมีเต็มเล้าเต็มหลองเต็มเงียอยู่ บ่อดบ่อยากอย่างแล้วอุ่นใจแล้ว เสียงตุเจ้าเทศนาธรรม เป็นเสียงที่ เป็นสิริมงคลกับบ้านกับจองกับหอกับเฮือน กว่าที่เฮาจะนิมนต์ตุเจ้ามาเทศขำบ้าน จะต้องแปลงสวยใส่ดอกไม้ ไปนิมนต์ตุเจ้า เอารถไปหับ แล้วดากันเทศแถมต่างหากนั่งฟังแถมต่างหาก ผ้าใหม่เสื้อใหม่แถมต่างหากเพื่อเทศจบแล้วพี่น้องที่มาฟังตัว เลี้ยงเมี่ยงเลี้ยงมูลีเลี้ยงข้าวเลี้ยงป่ากันต่างหาก อันนี้บ่ต้องเสี่ยงต้องเสียอย่างแล้ว ฟังในวิทยุก็อย่างเดียวกันแล้วเป็นสิ่งที่มงคลเป็นอย่างมากแล้ว สิ่งเหล่านี้เฮาบ่ได้บังคับขู่เข็นไผสุดแล้วแต่ไผจะนิยมชมชอบ เพราะทุกอย่างมันมีสองอย่างมีดำก็มีขาว มีดาวก็มีท้องฟ้ามีข้าก็มีเจ้า มีเหล้าก็มีคนกินมีศีลก็มีธรรม มีเมื่อวันก็มีเมื่อคืน มีตะวันก็มีเดือน มีป้อจายก็มีแม่ยิง มีคนฟังก็มี คนบ่ชอบฟังก็มี เฮาบ่ ว่ากันสุดแล้วแต่เจตนา ยินดียินบานกับพี่น้องวงศาคณาญาติท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย ที่ปากันรับฟังพระธรรมเทศนาทุกสถานีเปิ้นออก วันนี้ตุลุงจะเอากำบะเก่ามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟัง แล้วก้อนไกเป็นพระธรรมคำสั่งสอน บอกว่าคนนั้นจะเป็นปัจจัยบอกว่าคนนั้นจะเป็นแม่ยิงมีกำบะเก่ากฎบทหนึ่งว่าอย่าไปฟังกำแม่ยิงไปต้าอย่าไปฟังกำอีหญ้าไปกาดอันนี้เป็นกำมาเมินแล้วบ่ใจตุลุงแป่งเอา อย่าไปฟังกำ แม่ยิงไปต้า อย่าไปฟังกำอีหญ้าไปกาดคำว่าต้านี้หมายถึงต้าน้ำ แต่ก่อนนี้เปิ้นจะใจน้ำใจหนองก็ไปตักเอานังต้าน้ำเอามาใจและน้ำบ่อเอาไว้กิน ไปซักผ้าซักครัวไปซักกันที่ต้าน้ำเพราะว่าแต่ก่อนนี้น้ำมันนัก เมื่อไปเผียวต้าแล้วไปนั่งสุมกัน เล่าขวัญกัน วิพากษ์วิจารณ์กัน คนนั้นดีคนนี้ให้ ว่าให้กัน แล้วเอามาผิดหัวกัน มีกาบ่มีกาบ่หูพอได้ยินมาแล้วเอามาผิดหัวกัน มันเป็นข้อมูลที่ถูกพ้องบ่ถูกพ้อง ข้อมูลไปในทางอกุศล อย่าไปฟังกำกัน คำว่าฟังนี่หมายฟังแล้วเอามากึดตัว แล้วเอามาว่าให้กันตัว หมอนั้นว่าฮือมึงอีนั้นว่าฮือมึงบ่านั้นว่าฮือมึง แล้วเอามากึดอยู่หั่นเสียผู้เสียคนประจัดหนักละ บางคนจนตกกินคอกินยาตายแขวนคอตาย เพราะไปฟังกรรมมือที่สาม มาเสียอกเสียใจคนเดียว เสียผู้เสียคนไปจัดหนักเอามาผิดร้องข้องเถียงกัน กรรมที่บ่เป็นแก่นบ่เป็นสาร จะไปฟัง มันว่าจะได้ให้กูพ่องโอ้บอกว่าจะได้ว่ากา แหโคนหาจนได้อะ มึงลืมไปก้าว่าสักอย่างนี้ อย่างเงี้ย เสาะหากรรมปึดขอนหาจะเข็บ คือจะเข็บมาจี้ตัวเก่าพอได้ยินว่ามีพ่องมีพ่องว่าโคนเอาจนได้ลูก เปิ้นว่าบอกว่าอย่างว่าก้าว่าก้าก็ว่าพ่องว่าพ่องก็มาฮื้อกำเดียวจะเข็บคบมือละ อันนี้ฮ้องกันว่าอย่าไปฟังกำแม่ยิงไปต้า ไปซักผ้าในต้าน้ำไปตักน้ำอย่างต้ามาฮื้องัวฮื้อควายกิน อย่าไปฟังกำอีหญ้าไปกาด ซึ่งมามลุนคนไทยว่าปากตลาด ปากตลาด คือว่าไปซื้อของยังบ่ปอเตื้อแอวเอากำรับกำลีของคนอื่นไปอู้ในกาด มาพิษหัวกันยังบ้าน เขาอู้กันยังกาดท่าน มีคนเท่าคนหนึ่ง เปิ้นบอกคือเมียมันว่ากำมันยังบดีบดักจะไปเอาเข้ามาอู้เนอะ มันมม่วนพิษหัวกัน กำที่ไหนที่เบาหูไฟในจะไปนำออกของบดีในบ้านเนี่ยจะไปนำไปอู้ไปฟัง ไฟนอกจะไปนำเข้า ของบดีบดักดังนอกเนี่ยจะไปมาอู้ในบ้านในจองเนอะอ๋อทำวันนี้แม่เท่าไปกาดปิกมากำลังนั่งกินข้าวอยู่ ได้กำสองกำเอาละ พ่อมัน ตะขี้ไปตะกี้นะข้าไปกาดไปได้ยินเขาว่า ก็หาว่าได้เอี้ยคนเฒ่าประจายลุกหนีหาว่าจะไปเอามาอุกำกินข้าวนี่สุกเมื่อกินข้าวสุกเมื่อเข้านอน โคตรนึกกันเหียบ่ปากห่อกันได้เป็นหกวันเจ็ดวัน เพราะคนเฒ่าปวดใจเปิ้นบอกว่าอย่าไปเอามาอุ แม่ยิงแม่เปิ้นเมียเปิ้นมาหวังจะใครได้หน้าจะเอากำยังกาดมาอู้ตะกี้ข้าไปกาด ได้ยินเขาอู้ เรียกว่าปากตลาด บ้านเฮาฮ้องกันว่าจะไปฟังกำแม่ยิงไปต้าอย่าไปฟังกำอีย่าไปกาดมันมีอันหมด ก่อนเข้าหน้ากันเอาละมันอดบ่ได้เพราะฉะนั้น พี่เหยน้องเหยลูกเหยหลานเหย อย่าไปเอาไปเล่าไปยายในกาดในลี คนที่บ่ฮู้ก็จะซ้ำจะเติมพ่อง ภายตายเป็นอย่างกินยาตายกาแขวนคอตายกาบาดท่าไปอู้กัน อู้กันก้ากันขายบุญติ๊กติ๊กเตอะเพื่อให้กรรมนี่มันหายไป มันลบลายหายสูญไป มันเป็นจะได้ถึงนำมาอู้เพราะมันบดี คนเฒ่าคนแก่เปิ้นว่าเมินแล้ว อย่าไปฟังกำแม่ยิงไปต้า อย่าไปฟังกำอีย่าไปกาด ซึ่งคนไทยเรียกว่าปากตลาด อู้กันสับสนไปหมด เพราะว่ากรรมที่เสนอไปนี่มันบะแน่นอนเสมอมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ ลูกมันหันกา กินกล้วยแล้วเอาปากไปเจ็ดทำกิ่งไม้ ไปบอกเขาแม่มัน แม่มันซ้ำไปเอิ้นเจ้าบ้านว่าไผไข่หันกาเจ็ดปากป้อง ไผไข่หันกาเจ็ดปากเจ้าบ้านเจ้าจองก็ลุ่มมาพอ ความจริงมัน กาเจ็ดปากเอาปากเจ็ดกับกิ่งไม้มันกินกล้วยมันติดปากมัน ลูกไปบอกคือแม่มันแม่มันไปบอกเจ้าบ้านว่ากาเจ็ดปาก เจ็ดกับเจ็ดนี่ มันสระเอจอจานดอเด็กเหมือนกัน คนก็ลุ่มมาพอเป็นกาเจ็ดปากเอออห่อมกไปกันหมดหมู่นี้เป็นต้น เพราะกรรมมันนี่มันบ่แน่นอน ปากสืบปากปากสืบปากมันปิ้นไปเหี่ยแผ่ไปเหี่ย เออได้ยินกำมาเตือนว่าอีน้อย เอาหน่อไม้ ลูกบนดอยมาขาย หน่อไม้มันหน่อไม้ต้มนะ มันหวาน มีคนไปถามว่าอีน้อยเอาอย่างใส่ดอกหน่อ มันหวาน อีน้อยก็บอกว่าเอาผักไส้เดือน เขาใส่ตย ผักไส้เดือนนี่บางคนก็ว่าผักกันสัง บางคนก็ว่าผักไส้เดือนอันเดียวกันนะเอาเข้าใส่ต้มหน่อนะมันหวาน คนที่ฟังฟังบ่ถูกว่าอีน้อยนั้นเอาขี้เดือนเขาใส่ในหน่อ มาขายแถมวันบ่มีไผซื้อกินสักคน ว่าอีน้อยคนเนี้ยเอาขี้เดือนใส่หน่อต้มเนี่ย พี่น้องผู้ฟังทั้งหลาย กำบักเก่านี่ ตันสมัยอยู่เสมอ เฮาจึงฮ้องว่ามันบักเก่ามันใหม่อยู่เสมอ กาเจ็ดปากก็เป็นกาเจ็ดปากผักไส้เดือนก็เป็นขี้เดือนคนก็เลยบ่กินกัน เสื้อหม้อห้อมบ่ได้ขาย ขายบ่ออก มันเล่ามันลือกันเป็นจยะ เออกำบักเก่ายุติแต่อีก่อนเนอวันนี้จะได้นำเอาทศพิธราชธรรม เทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่จะฉลองการครองราชย์ของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหกสิบปีนอกจากพระองค์มีพระ อุปนิสัยใจคอกับประชาราษฎร ปกครองโดยธรรมแล้วพระองค์ยังมีอยังต่างๆที่ให้ชาวบ้านได้หูได้หานเป็นครอบครัวที่อบอุ่นบ่ผิดร้องข้องเถียงกันไปไหนไปตึงลูกตึงเต้า อู้กันธรรมดานะ ไปถึงครอบตำครัวอยู่ม่วนกินม่วน มีอย่างปรึกษาหารือกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นตัวอย่างของเจ้าบ้านเจ้าเมือง เกิบก็เย็บ ผ้าปุดก่อปะก่อซุนก่อนาบ อาหารการกินก็ถนอมโอ้เข้าครัวทำอาหารการกินนอกจากนั้นพระองค์ตั้งอยู่ในธรรมที่เรียกว่าเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม ธรรมของพระเจ้าแผ่นดินที่เปิ้นวางไว้ในหลักพุทธศาสนาเนี่ย เกิดมาเช่นใดเช่นเบาละมีอยู่สิบข้อตุลุงได้นำมาเสนอ หลายวันแล้วมีทานมีศีลมีการบริจาค มีความซื่อตรงมีความอ่อนโยน เออเรื่องอ่อนโยนเนี่ยไปหัน อ่า อ่า สมสวลีนะเปิ้นเอาเงินไปหอมคนที่อ่าน้ำท่วมเปิ้นเอามาหอม ง้อมตัวฮับเอาสตางค์ชาวบ้านหันแล้วอาการกิริยานี่เรียบร้อยดี ไม่ใช่ว่าบ่โน้มบ่ไหวอย่างสักอย่างแต่เปิ้นบ่ไหวแต่ว่าเปิ้นโน้มตัวโน้มตัวเอาหันกิริยาเรียบร้อยดีมัทวะคือความอ่อนโยนตะปะคือความเพียรเผากิเลสอโกทะคือความบ่โกรธอวิหิงสาบ่เบียดเบียนไผข้อที่เก้าว่าขันติคือความอดทนมาถึงข้อนี้ตุลุงได้อธิบายหลายวันแล้วทนลำบากทนตรากตำแต่ว่าอธิบายถึงความตรากตำต่อการต่องานทุกชนิดฝนตกฟ้าห้องขี้เปอะขี้ปงรถติดรถหยังไปอยู่จนได้จนเป็นเพื่อไปเยี่ยมประสบนิกรของท่าน วันนี้จะนำเอาคำว่าทนเจ็บใจ ทนเจ็บใจมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังแถมจะได้เวลามันน้อยความเจ็บใจเนี่ย มันเข้าในจิตในใจปุ่นนักแน่นเหลือเปิ้นได้ยินอะไรอย่างมาก็เข้าที่ใจนี่ ตาหันก็เข้าที่ใจนี่ทราบกลิ่นหอมกากินเหม็นการก็เข้าที่หัวใจลิ้นไปสัมผัสกับรสเผ็ดกาเค็มกาหวานกา กลมกล่อมกาก็เข้าที่ใจ เนื้อหนังมังสังไปถูกของแข็งของเจ็บของป่วยฮ้อนกาเย็นกาก็เข้าที่ใจเพราะฉะนั้นใจนี่จึงสำคัญเป็นอย่างมาก พระองค์ทนเอาได้แม้จะถูกคนที่บ่หวังดีตอบเจ้าบ้านเจ้าเมืองประเทศชาติบ้านเมืองกระทบกระเทือนถึงราชบัลลังก์ จะมีคนฟ้องคนร้องจะใดก็ตามในที่สุดมาพระองค์ก็มีอภัยทานบ่ถือสาหาโทษ ทั้งทั้งที่คนทำนะเป็นคนมีความรู้คนเฉลียวคนฉลาด พระองค์ก็อดทนเอาไว้อดกั้นเอาไว้ บ่ลงโทษบ่ลงทันเฮอได้เดือดร้อนอย่างกับพวกที่รัฐประหาร รัฐประหารมามาหลายสมัยแล้ว พอจับได้ในที่สุด ถวายฎีกาพระองค์ก็อภัยเหีย บางคนคิดจะโค่นบัลลังก์บ่ฮือมีกษัตริย์เหมือนกับประเทศต่างๆบ้านใกล้เฮือนเคียงเฮาจนเจ้ามหาชีวิตอยู่บ่ได้กระเสือกกระสน ไปสวรรคตในต่างประเทศคิดอย่างอั้นก็มีในประเทศไทยของเฮา แต่ หูตาของพระองค์นี่มีเป็นล้านล้านแก่นคือเจ้าบ้านเจ้าเมืองผู้จงรักภักดี ไปถวายรายงานให้พระองค์ทรงทราบพระองค์ก็อภัยให้มีความอดทน บ่ว่าอย่างกัน ทั้งทั้งที่เปิ้นมีกู้อย่าง มีเมตตากรุณาต่อพระสงฆ์นิกรบ่าไอ้ยังกับไผ บ่ฮื้อไผเจ็บช้ำน้ำใจยังโพดภายยายบุญให้แก่เจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าบ้านเจ้าเมืองผู้บ่หวังดี ยังมีการใส่ร้ายป้ายสีอยู่โอ้นักแต่บัดใจวงการเจ้าบ้านทั่วไป ไม่ยิงไปต้าหญ้าไปกาดนะแม้แต่วงข้าราชการก็เอามาอู้กัน ตุลุงก็เคยได้ยิน เรื่องในหัวในวังปุ่น คนปัญญาชนนะ บัดใจว่าคนธรรมดานะมีความรู้มีปริญญามีเงินเดือนกินเป็นข้าราชการทำซ้ำกินเงินเดือน ของ บ้านของเมืองแต่แต่นำมาอู้กันวิพากษ์วิจารณ์กัน ความหูสูงแต่ใจต่ำ พระองค์ว่าเป็นพิษเป็นภัยอย่างกระไผ กับบ้านกับเมืองกับผู้กับคนอย่างสักอย่าง เศษไม้เศษตอกเอามาเป็นสินค้าศิลปชีพแนะนำชาวบ้านเจ้าจองทุกอย่างทุกประการ ก็ยังมีคนไปรบกวนเบื้องพายุคนละบาทเข้าไปถึงจิตถึงใจ แล้วก็เอาเปิ้นมาอ้างอยู่ อ้างถึงในหลวงอยู่ จงรักภักดีต่อราชบัลลังก์อยู่ ทั้งทั้งที่การกระทำของตัวเองนะกำลังจะสร้างความเดือดร้อนดังที่เหตุการณ์ที่เป็นมาที่พ่อแม่พี่น้องท่านใจบุญทั้งหลาย ได้รับทราบมาเพราะเหตุใดคนถึงวิพากษ์วิจารณ์กันที่ว่านั้นวงการข้าราชการเพราะว่าความหูสูง แต่จิตใจต่ำต่ำเพราะอะไร ต่ำเพราะว่า บ่ได้ศึกษาเล่าเรียนในธรรมะมาว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตาม ปากว่าแต่นับถือศาสนานั้นศาสนานี้คำว่าศาสนาคือศาสนาคืออะไร แปลบอกออกศาสศาสนาคือคำสั่งคำสอน คำสั่งคือศีลคำสอนคือธรรม ศีลกับธรรมเนี่ยเรียกว่าศาสนาศาสนาคือศีลคือธรรมตัวเองบ่ได้ปฏิบัติตามหลักศีลหลักธรรมจะชื่อว่านับถือได้จะใด บ่ใจเพียงแต่ยกมือไหว้ ทำความสักการะใน ศาสดาและเป็นนับถือศาสนาบ่ใจอย่างนั้น จะต้องมีศีลตัวจะต้องมีธรรมตัว ศีลแปลว่าปกติทำแต่ความดีบ่ทำความร้ายอยู่อย่างปกติ ศีลแปลว่าเย็น บอกกะวนบักกะวาย มือตีนมือก็ บ่สร้างความชั่วปากก็บ่สร้างความชั่วใจก็บ่กึดชั่ว บ่วิพากษ์วิจารณ์ไผอันนี้ฮ้องกันว่าศาสนาศาสนาคือศีลธรรมศีลธรรมคือศาสนาพุทธศาสนาคือศีลธรรมในของพระพุทธคำว่าพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเฮาตึงวันนี้เบิกบานก่อ หูก่อตื่นก่อ ยังหลับไหลอยู่ ตึงวันตึงวันนี้ยังหลับไหลอยู่ยังบ่ตื่นกันเตื้อ ผู้ที่ตื่นก็มีแล้วคำว่าตื่นนี่บ่ใช่ตื่นนอนนะตื่นหาธรรมะหาคุณงามความดีมาใส่ตัวใส่บ้านใส่จองคือครอบครัวอบอุ่นคือครอบครัวปกติ คือครอบครัวได้อยู่เย็นเป็นสุข ธรรมะเรื่องขันติความอดทนนี้ตุ๊ลุงจะ ย้างไว้แต่อีก่อน และต่อไปถ้ามันเหมาะมันแน่มันม่วน เฮาก็จะมีแถม สุดแล้วแต่ไผ่จะขอร้อง จะนิมนต์ตุเจ้าตนใด ในเชียงใหม่กา ในลำปางกาในละปูนกา ในกรุงเทพก็ได้ บอกให้ตัง ตังวัดมาแล้วเราจะได้สนอง ความต้องการของพี่น้องทั้งหลาย